แล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Play Store นะครับผม ตอนนี้เราจะมาพาสอนตัดต่อคลิปวิดีโอ Free Fire นะครับ สายไฮไลท์นะครับผม ก็อันดับแรกก็คือติดตั้งแอปจีนนี่เลยนะครับ พิมพ์ว่าจีน ก็จะเห็นแอปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสอนตัดต่อกันเลยนะครับ เข้ามาในแอปเลยนะครับผม ยังไง มาแล้วครับ กดไปที่โปรเจกต์ใหม่นะครับผม นี่นะครับ เราเข้ามาที่วิดีโอที่เราจะเลือกตัดต่อเลยนะครับผม นี่เข้ามา ตัวนี้เลยนะครับผม นี่อย่างเช่นอันนี้ผมตัดต่อไว้แล้วนะครับเนี่ย เราดูนะครับ นี่นะครับ มันมืดนะครับ เดี๋ยว นี่ครับ อย่างเช่นอันนี้ผมตัดต่อได้ทำการตัดต่อไว้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือยัง ค้างอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นไรนะครับผม มา กดบวกไปที่หนึ่งดูนี่นะครับ เข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้ผมตัดต่อไว้แล้วนะครับผมยิงหัวไป นี่นะครับช็อตนี้แบบนี้ ถ้าใครอยากใส่เอฟเฟกต์นะครับผม ดูเลยนะครับ แล้วก็กดมาที่ตรงนี้ปุ๊บ ปุ๊บ เอฟเฟกต์ แล้วก็ ถ้าเราอยากกด slow ทำ slow นะครับ เราก็มาตรงนี้ปุ๊บ กดที่แก้ไขนะครับผม กดที่แก้ไขฟึบเรียบร้อย แก้ไขเราก็มาที่แยกแบ่งแยกนะครับ แบ่งแยกออกเป็น2แยกอย่างนี้ เดี๋ยวโอเค แตะไปที่ตรงนี้เลย ตรงกลาง แตะไปที่ตรงกลางเลยนะครับ แต่ถ้าแตะไม่โดนมันจะเป็น ไม่โดนนะครับ นี่ครับ ใครอยากสไลด์อะไร เดี๋ยวจะสไลด์แบบนี้ดูนะครับ ดู ยิงหัวไปทีนึง นี่นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ ลองเอาอันใหม่ดูนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ ว่าจะเอาแบบไหน แล้วแต่เลยนะครับผม ถ้าผมเอาก็จะเป็น หมุน หมุน หมุนก็เหมือนอยู่นะครับ หมุน หมุนมา ยิงไป นี่นะครับ งัดหัวไปอีกหนึ่งที เรียบร้อย ก็คือนี่คือเร่งความเร็วนะครับ เร่งความเร็ว เร่งมา งัดหัวไปหนึ่งที นั่งกลางไออ จากนี้เราอยากตัดสโลว์ก็ได้นะครับ นี่นะครับ จากนี้ งัดหัวไปหนึ่งที งัดหัวไปแล้ว งัดหัวไปอีกที เดี๋ยวผมจะตัดเป็นสโลว์ก็กดมาที่ แก้ไข แยก เรียบร้อย ยังแยกอีก เป็นอันหนึ่งนะ เราต้องกดตรงกลางให้ได้ ไม่กลางนะครับ มันไม่โดนกลาง โอ้ มันไม่โดนกลางนะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งใจ เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยว ทำโคตรยากอะทุกคน ผมยอม ทำยากจริงๆทำยากจริงๆ ทำยากจริงๆทำยากจริงๆ โอเค ก็ได้ประมาณนี้แหละ ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็จะประมาณนี้เลย ถ้าเป็นตัดต่อเป็นพวกเอฟเฟกต์พวกฉากเขียวก็จะประมาณนี้ ฉากเขียว เราก็เลื่อนมา มันพอดีนะครับ นี่แล้วก็ กดไปที่ โคมาอะไรมาคีนะครับ แตะไปที่หน้าจอ แล้วกดมาที่ความเข้มเลื่อนไป 100% ประมาณนี้ มันก็จะขึ้นมา เรียบร้อย นี่นะครับ ประมาณนี้ เลย ตัดฉากเขียวออก ส่วนใส่พวกเอฟเฟกต์ ก็จะมีนี่นะครับ เอฟเฟกต์ มาเอฟเฟกต์เน็ตช้าเอฟเฟกต์มาแล้วเอฟเฟกต์เท่ๆหน่อยก็จะเป็น หาเอฟเฟกต์ความเท่หน่อย แบบเท่ๆ นี่นะ เท่อยู่ นี่ตกลงไป ส่วนตรงงัดหัวตรงนี้นะครับ ตรงดูตรงนี้ปั๊บเรียบร้อย นี่ เดี๋ยว นี่นะครับ ตรงงัดหัวตรงนี้ เนี่ยโคตรเท่บอกเลย ตรงงัดหัว ตรงงัดหัวตรงนี้ก็ ตัดเป็นเอฟเฟกต์อะไรก็ได้นะครับ ที่มันแบบ ประมาณนี้ก็ได้ ตัวเดิม ดู ปั๊บ slow ซะด้วย เยส คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็อยากไม่ได้ลงรายละเอียดมากนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แต่ ดูให้ จบคลิปนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้รายได้เลยนะครับ คนดูยังไม่ถึง 1,000 คนก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย บ๊ายบาย